ดีกว่าเดิมอ่ะดีเยอะด้วยนี่
แต่มันยังจูนขึ้นได้อีกอยู่นะพี่ แกน่าจะจูนปานกลางนะผมคิดว่า
ผมอยากให้ดึงกว่านี้อีกได้ไหมยกหัวฉีดอีกได้ไหมรับประกันดีผมว่า
แกแนะนำดี
ท่อเธอแกตึบตับตึบตับแน่นทุกอย่างไม่มีตึ้งตักตึ้งตักเลยเนาะรถแน่นแน่นดีเนาะช่วงล่าง
นุ่มฮะ
ผ่านเลยผ่านเลยรอบนี้ ตอนนี้เลย
เรามีได้อยู่นะครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับสร้างฝ่ายร้านนัดอะไหล่ซิ่งวันนี้ลูกค้านะครับ All New หนึ่งจุดเก้า มาจัดชุดใหญ่ครับเรื่องล้อแม็กยางแล้วก็มีเพิ่มเติมไอชุดโปร remap นะครับ อ่าในชุดโปร remap นะครับก็จะเป็นชุดโปรหกพันหกเก้าสิบนะครับมีแปลงกระป๋องเวกเกตกรองอากาศอุด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็พวกวัดบูทมีล้อแม็กจะเป็นล้อที่ E นะครับที่ E การยกล้อเก้านิ้วนะครับถึงสี่ล้อแล้วก็มียางเป็นยางสองห้าห้าห้าสิบนะครับแล้วก็มีชุดโหลดครับชุดโหลดจะเป็นใส่กล้องโหลดชุดหลังใส่กล้องโหลดชุดหน้าจะเป็นโหลดโดยสตาร์ทปั๊บเกียวนะครับชุดแก่เผานะครับชุดแก่เผากลางริมปรับองศาแก่เผาบ่ให้งัดนะครับอ่าแล้วก็มียางกันกระแทกคู่หนึ่งอ่าแล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็นพวกน็อตล้อสีนะครับน็อตล้อสีแดงพวกดุมตบดุมตอกนะครับแล้วก็ขอบเบรกเป็นมีเนียมนะครับสีแดงคือกันมีอีกเพิ่มเติมชุดสุดท้ายก็คือทอทอออกท้ายปลายไดสีนะครับอ่าก็จะมีแถมปลายงอหนาเผาท่อนหนึ่งครับอ่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ่งนะครับถ่ายคลิปแต่ว่าก็น่าจะเบิดไลฟ์เติมอยู่ดอกชุดไงโอเคครับผม
อันนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการดัดแหนบนะครับ ซึ่ง ขั้น ยูซูดีแม็กนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ได้มาจัดส่งนะครับก็สิได้ดัดแหนบไปนะครับ เพื่อให้ส่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าต้องการ สาม นิ้วสอดนะครับ ซึ่งใส่แค่กล้องโหลดมันบ่ได้นะครับ ต้องมาดัดแหนบซอยนะครับ เดี๋ยวรอชมครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะถอดโซ่นานะครับไปถอดโซ่มาใส่สตาร์ทนะครับแล้วลูกค้าอยากโหลดนาลงนิ้วหนึ่งนะครับข้างหลังนี่ลูกนายลูกค้าได้สี่นิ้วสอดนะครับอ่าลูกค้าได้สามนิ้วสอดนะครับข้างหลังข้างหน้าก็จะลงแค่นิ้วเดียวนะครับลูกค้าได้นาเบิร์ดหลังบมอบนะครับจะจัดไถครับผม ตอนนี้ก็จัดส่งเสร็จที่เรียบร้อยนะครับอ่าชุดโปร remap ก็จัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับขากระป๋องไม้นะครับเอ้ยแตงกระป๋องนะครับนี่ใส่เป็นกระป๋องของเฟกนะครับขากระป๋องแบบเท่ไปเลยตัวนี้พร้อมกองแดงนะครับนี่พร้อมกองแดงพร้อมกองแดงพร้อมวัดบูทนะครับวัดบูทตรงละสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะครับต้องใส่อะแดปเตอร์จังซี่นะครับนี่อะแดปเตอร์วัดบูทนะครับก็จะมีอุด อี จี อาร์ นะครับอ่ามองไม่เห็นอ่าอุด อี จี อาร์ นะครับพร้อมท่อน้ำวนนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังอัดไฟล์นะครับนี่ตอนนี้ทางเดิมกำลังเอาคอมมาอัดไฟล์นะครับแล้วก็จะมีท้ายรางนะครับในชุดโปรของ remap นะครับท้ายรางอยู่ข้างในนู่นนู่นนะครับนู่นข้างหลังนู่นนะมองไม่เห็นนะนี่ทรงก็จะประมาณนี้ครับรถนี่สี่นิ้วสอดฟิตๆนะครับจะเป็นดัดแหนบหนึ่งนิ้วแล้วก็ใส่กล่องสองนิ้วนะครับทรงก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอ remap เสร็จเอารถไปตั้งศูนย์นะครับแล้วจะมาให้ชมอีกรอบนึงนะครับท่อก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่อเป็นท่อหน้าเพลานี่นะครับเป็นท่อหน้าเพลาโอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งศูนย์ครับ
คันเร่ง เบากว่าเดิมไม่เยอะเลยเนี่ยกดเบาๆมาตอนนั้นโอ้ทำไมโคตรหน่วงเลยวะขับมาเมื่อเช้านี่คนละเรื่องเลย
พี่ผมขออนุญาตได้ไหมพี่
ครับเปิดเลยครับ แล้วกลับไฟแดงนะ
ใช่พี่
นี่รอรอบเลยแหละถ้าดึงกว่านี้ได้ไหม
พี่
ทำไมมันดึงเบาหรือว่าเครื่องมันเล็ก
เครื่องมันมันเล็กพี่
มัน เออมันไม่เหมือนเชฟไอ้รถผมดึงมันไปแบบไหนอะแต่ว่าก็
ใช่ครับ ถ้าจะพูดก็อีกอย่างก็เครื่องมันเล็กแล้วมันทำบูทได้แค่ถ้าเอาตามจริงก็ผมอยากให้แค่สามปอนด์แต่เยอะกว่านั้นมันจะไปลามไปถึงเทอร์โบอินเตอร์พวกนี้
อืมต้องถ้าใส่ของพวกนั้นก็ค่อยว่ากันอีกรอบนึงเนาะอ่าโอเคเข้าใจ
ครับ ใช่พี่ แล้วรถมันต้องแก้วาล์วด้วยถ้าจะอัพพวกนั้น
อ่าอ่าโอเคเคยหน่อยผ่านอยู่ผ่านได้เลยนี่ดีกว่าเดิมเมื่อเช้ากดประมาณคันเร่งประมาณครึ่งหนึ่งรถวิ่งร้อยหนึ่ง จริงๆนะ ขับมาจากเดชแถวนาสวงกดเหยียบไวมากเลย ตอบสนองดี
บูทนี่คือสุดๆแล้วนะพี่บูทนี่สามสิบเป๊ะๆเลยนะนี่
อืม
ไม่เกินสามสิบ
ถ้าได้อินเตอร์มาก็จะขึ้นเยอะกว่านี้เองเนาะเสียงก็เพราะด้วย โอ้ยซับเกียร์ไม่ถือกันที่นี่
อ่ะนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ่ว่าสิเป็นชุดโปร remap นะครับแล้วก็มีชุดโหลดนะครับแล้วก็เป็นล้อแม็กยางนะครับก็ออกมาลองลองรถกับลูกค้านะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิถูกใจส่ำใดก็รอชมครับ
ดีกว่าเดิมอ่ะดีเยอะด้วยนี่
แต่มันยังจูนขึ้นได้อีกอยู่นะพี่แกน่าจะจูนปานกลางนะผมคิดว่า
ผมอยากให้ดึงกว่านี้อีกได้ไหมยกหัวฉีดอีกได้ไหม
เดี๋ยวต้องลองไปถามแกก่อนน่าจะได้ผมคิดว่า
สำหรับคนเพิ่งหัดขับอยาก remap กับซันนี่แต่ว่าควันไม่เท่าไหร่แต่ว่าถามว่าคันเร่งเร็วไว มาตามแบบกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเลยถ้าเมื่อเช้าไม่เป็นแบบนี้เลย
แล้ว แล้วความรู้สึกพี่พี่ขับเมื่อกี้พี่ว่ามัน smooth ดีไหมพี่
ต่อปุ๊บปุ๊บดิ
ถ้าชอบแรงก็ต้องมาอัพเทอร์โบอินเตอร์แก้วาล์วก่อนอันดับแรก
รถผมเหมือนกันยังไม่ได้เกะต้องมาเนี่ย มาพร้อมกันนี่แหละครับพี่ อยู่นี่เขาใช้ของอะไรผมอยากรู้ของเฟกหรือของอะไรตัวแก้เนี่ย
ถ้าอยู่นี่มันใช้เป็น หกจุดเก้า แล้วความชุดโหลดอะพี่ก่อนความนิ่มความอะไรพอดีไหม
ได้ได้ครับนิ่มไม่มีกระด้างเลยไม่ตุกตุกตุกศูนย์ก็โอเคเป๊ะได้เลยทรงเห็นแล้วรอเลยชอบมากเลยเหมือนที่บอกไว้ทำเหมือนที่บอกเลยบอกว่าเอาเท่านี้เท่านี้ได้เลยไม่ต้องบอกหลายรอบนะบอกทีเดียวได้พี่จบเลยกลับมานึกว่าจะเป็นทรงไหนพอเห็นรถขับเข้ามาโอเคผ่านเลยหล่อ
ได้อยู่นะครับ อืม
ถูกใจมาก
พี่พาเดินทางมาจากไหนพี่
เดชอุดมครับ
ดี
หลังจากที่ลูกค้าไปลองมานะครับลูกค้าขอเพิ่มขึ้นสักนิดนะครับให้ตึงๆกว่านี้นิดนึงนะครับก็กำลังทำการจูนใหม่นะครับสำหรับทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับชุดล้อพร้อมยางนะครับนี่ชุดล้อพร้อมยางพร้อมน็อตนะครับพร้อมปิดดุมนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีแดง ลูกค้าชอบแบบล้นๆนะครับข้างหน้าก็จะมีปิดดุมนะครับเป็นดุมตอกนะครับแล้วก็มีน็อตแล้วก็มีข้อเบรกนะครับเป็นข้อเบรกอลูมิเนียมนะครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับข้างหน้าข้างหลัง
แต่ว่ารถพี่ธงควันดำพี่บอกเขาว่าลดควันอีกแล้วถ้าลดควันมันจะไม่ดึงแบบเดิมนะเขาบอก
อืมใช่
ก็เลยเอาแบบ
แกชอบจูนไว้ให้กลางๆให้เผื่อเผื่อคนไม่เคยขับรถ remap มาขับบางทีมันเวลาเราจูนเยอะๆแล้วมันมันเด้าพี่เวลาเราออกตัวแต่ว่าแกจูนปรับให้ได้ตลอดครับ
แกรับประกันดีผมว่า
แค่แนะนำดี
ท่อเธอแก
เชื่อมให้ฟรีตามอายุการใช้งานครับ
ผมรถผมทำที่นี่กับหมดทุกอย่างแต่ว่าผมสั่งเอาให้ไปส่งเอาผมไม่ค่อยมีเวลามานะ
อ๋อส่งไปเดทนู่นใช่ไหม
กว่าผมจะได้หยุดกว่าผมจะได้หยุดนี่วันนี้ผมแจ้งล่วงหน้าเขาประมาณสองเดือนไม่มีคนทำงานแทน โอ้ได้เลย โอเคเลย ตึบตับตึบตับแน่นทุกอย่างไม่มีตึกตักตึกตักเลยเนาะรถแน่นแน่นดีเนาะช่วงล่าง
นุ่มอะถ้าไม่ดัดเกินมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้า
ไม่เวียงไม่เบื่องอะไรเลยนิ่ง
ถ้าดัดอย่างเดียวไม่ใส่กล่องโหลดนี่เด้งเลยนะครับก็เลยส่วนมากจะแนะนำให้ดัดแหนบไม่เกินสองนิ้วแล้วก็ใส่กล่องเอาครับ
ใส่กล่องไล่เอาเนาะ
นี่ครับ
ใช่ครับถ้าดัดอย่างเดียวแหนบมันตรงแล้วมันไม่มีจังหวะเด้งครับ
อยากขับไหมเคยหน่อย
กลับบ้านก็ขับ
<laughs> เดิมๆก็ล้อเอียกนะครับเนี่ย
ผ่านเลยผ่านเลยรอบนี้เท่านี้เลย
เรามีได้อยู่นะครับ
ครับผมใส่คันเร่งไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งแจ๋วเลย
เดี๋ยวลองมาแก้วาล์ว เปลี่ยนอินเตอร์
แต่ถ้ามีเสียงมีโบมีเอนเตอร์เข้ามานี่ สุดจัดเลยครับทีนี้เนี่ยคือเก้านี่ ตัดลั่นๆเลยครับ
กล้าตัดลั่นเลย
<laughs>
ตอนนี้ยังตัดไม่ได้ <laughs> คุณยังแก้วาล์ว
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สำหรับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะครับก็จะมีล้อยางเซ็ตช่วงล่างนะครับแล้วก็จัดทรงจัดทรงแล้วก็ remap นะครับชุดโปร remap นะครับมีกระป๋องกระป๋องกระป๋องเวกเกตของเฟกนะครับแล้วก็จะมีวัดบูทท้ายรางครับ remap ทรงก็จะประมาณนี้ครับข้างหน้าก็จะมีน็อตดุมฝาครอบเบรกแบบมิเนียมนะครับล้อจะเป็นตัวนี้เลยโอเคครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทอร์โบเรื่องคลาสซิ่งหรือว่าเรื่องทำอะไรต่างๆนะครับสามารถเข้ามาที่ร้านได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนะครับขอบคุณครับ